สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องแม่ออกค้ำนะคะ
ครับ
วันนี้จะไปไหน ไปไสบ่
ไปเลาะ
ไปเรื่อยๆ
ไปโขงเจียมครับ ไปโขงเจียมครับมื้อนี้ครับ
ฝนมันจะตกไหมค่ะ มันทางยังเปียกๆ อยู่ ฝนมันจะตกเสาร์ค่ะนี่ค่ะ กะฝนกะตกดีอยู่ 3 มื้อแล้วค่ะ ฝนตก ฝนตก 3 วันแล้ว
นี้เราก็จะไปฮันนีมูน <laughs> ไปดินเนอร์
ฮอลลีวูด
วันนี้เราสิไปดินเนอร์ที่โขงเจียมนะครับ กำลังเดินทางแล้วครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศดีดีครับ
กะเอาหมาไปนำบ่
เอาหมาไปนำ บักสิ้นดอด
<laughs> สิ้นดอด
สิ้นดอดนั่งหน้าเลยพี่น้องครับ บรรยากาศดีแฮงครับพุ้นนะครับ
สงสัยเห็ดจะออกจักหน่อย มื้ออื่นมื้อฮือนี่คันแดดนี่ก็คือฝน ก็คือเห็ดออกแล้วอะ
ฮะ
เห็ดออกค่ะ
ไปไหน
เอากะคันสมมุติมื้ออื่นมื้อฮือคันสมมุติฝนแดดมันออกไง ฝนเช้าตก มันฮ้อนบัดนี้ แดดอันนั้นตัวเห็ดก็สิออก
ครับ ข้างทางพี่น้อง นี่เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขตโขงเจียม โขงเจียมนะครับ บ้านผมเองนะครับ พี่น้องครับ ผมอยู่อำเภอโขงเจียม อันแม่ออกค้ำอยู่อำเภอหยัง
อำเภอตาลสุมนะคะ อำเภอตาลสุมค่ะ
ตาลสุมนะครับ
สุมอย่างเดียวค่ะ
บรรยากาศดีไหม
บรรยากาศดี
ครับผม
เขาเขียนข้างถนนว่ารักป่ารักเขาอะไรนี่แหละ แต่ก็ไปเติมให้นะ รักป่ารักเขารักเราบ้างนะ <laughs> เห็นไป
บรรยากาศ บรรยากาศมันชุ่มชื่นนะได้พี่น้อง เบิ่งพี่ครับ พี่น้องครับ โอ้ กกไม้ใหญ่พร้อมนะ พี่น้องเอ้ยครับ ตอนนี้เขาก็ฮอดโขงเจียมแล้วเนาะ แล้วก็จะพาขี่เบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ก็จะถึงแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
บรรยากาศดี ผักติ้วก็เป็นแดงๆ อยู่ สงสัยเห็ดสิ เห็ดต้องหลาย
เห็ดหลาย
ผักติ้วเป็นแดงๆ อยู่
วารีมูลนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดโค้งนะครับ แล้วก็จะถึงวัดอิหยังวะ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ พี่น้องครับ เฮาก็ใกล้ฮอดวัดถ้ำคูหาสวรรค์แล้วนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำสองสี อันที่มันครึมๆ แน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าฝนสิตก พู้นพี่น้องครับ ทางพู้นก็จะเป็นอันเขาฝั่งลาว ฝั่งลาวก็อยู่พู้นเนาะครับเนาะ อาจสิตาลายเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นคลองใหญ่นะครับ วัดถ้ำหาคูสวรรค์ วัดถ้ำหาคูสวรรค์นะครับ จะมีของใหญ่นะครับ ที่ท่องเที่ยวนะครับ แหล่งอันโขงเจียมบ้านเฮา นี่ก็จะเป็นอันโบสถ์อิหยังเนี่ยครับ อิหยังนี่แหละครับ ผมก็จำบ่ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็จะไปเข้า
อะไรเนี่ย เรือเหรอ
ห้องท่องเที่ยวนะครับ ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมอันนั้นดูก่อน ว่าเขาไปเข้าหม่องไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ตรงไหนครับ โอ้ อันนี้ก็จะเป็น ลงไปนี่ก็จะแก่งตะนะเขมราฐ โอ้
โอ้ สวัสดีตอนเช้านะครับ เฮาก็เมื่อคืนบ่ได้ถ่ายนะครับ เมื่อคืนแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ ที่พักแอปเปิล
แอปเปิลอิหยังวะ
แอปเปิลอิหยังนี่แหละครับผม อยู่โขงเจียมนะครับ บรรยากาศดีแฮงครับ พี่น้องครับ
แอปเปิลริม
บ่
โขงเจียม
ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ ตอนเช้านะครับผม เมื่อคืนก็บ่ได้ถ่ายครับ อ๋อ เบิ่งเขาเจ้าหาปลาพี่น้อง เอากกฮุงกกนี่คือมาบังอยู่วะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 ครึ่งแล้วครับผม เป็นอีกของวันหนึ่งแล้ว ใช่ไหม น้ำยังไม่อาบ <laughs> ก็สิพาไปซื้อของแล้วก็สิกลับบ้านเนาะ ยามเช้าครับพี่น้องครับ โอ้ย ขอบคุณนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ไปกินเหล้าเด้ แค่ว่าเมา เมาบ่ได้นอน
<laughs>
เป็นบ้า เป็นบ้าบ่ได้นอน
โอ้ บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าครับ โอ้ย โขงเขาหาปลาได้นะ เขาสิหาปลากันอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเขาจะ โอ้ นะครับ ประมาณเขาสิหาปลาอยู่ เห็นครับ ซูมให้เบิ่ง โอ้ อยู่กลางแม่น้ำโขงเลย ครับผม หม่องชมวิว ที่ชมวิว บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้อง
มันจะมาแล่น
ฮะ
มันจะมาแล่นยามเช้ากับยามค่ำ
ตอนนี้ก็ประมาณ
ประมาณ
6 โมง 6 โมงนะครับผมพี่น้องครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะครับ อันฝั่งนู้นเป็นฝั่งลาวนะครับ เฮาก็ตื่นได้ตี 5 เนาะ
นี่คนออกกำลังกาย
ใช่ มาวะ เฮาก็ตื่นได้ตี 5 ครับ ก็ออกมาชมวิวบรรยากาศแม่น้ำสองสีนะครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอยู่ครับ ก็สิมาเบิ่งหม่องนี้ก่อน โอ้ มันนี่สิถ่ายรูปให้ นั่งดีๆ โอ้ ฝั่งพุ้นก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผมครับ เป็นหมู่บ้านอะไรไม่รู้นะครับ อยู่ประเทศลาว อยู่ฝั่งลาวไว้นะ
เห็นมีแต่
อิหยัง
เห็นแต่ภูเขา
อันนี้บ่หมู่บ้าน
บ่
แต่กี้เขาจะข้ามไปพุ้นล่ะ โอ้ กินอะไร โอ้ กินเต้าหู้แต่เช้าเลย
กินน้ำเต้าหู้
กิน
กับขนม
ก็แวะตลาดเพิ่งแล้วนะครับ ก็แม่ออกคำเพิ่นก็ซื้อน้ำเต้าหู้กิน ป๊าด คนหาเห็ดพุ้นน่ะ เขาลงเขาป่าแล้วครับ พี่น้องครับ
เอาไปเด้อ
ว่าอยากไปหาอยู่ แต่ย่านหาบ่พ้อ มาหาเห็ดเขาต้องเตรียมของกินของนั่นมานำนะครับ ห่อข้าวห่อน้ำห่อหยังมาครับ
แล้วก็เช้า
เทื่อเขาก็กินข้าวในป่าจั่งซั้น แต่เฮาคือสิบ่ได้ไปหาเห็ดนำเขาหรอก ตอนนี้เราก็จะไปเขื่อนปากมูลต่อนะครับผม พาพี่น้องไปรอเบิ่งเขื่อนปากมูลนะครับ หลังจากเฮามาจากไอ้แม่น้ำโขงแล้ว เฮาก็สิมาแม่น้ำมูลนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ บรรยากาศดีแฮงยามเช้าเนาะ
ผมอะไรกินอยู่
บอกอะไรกินอยู่เหรอ เออ ครับ นี่นะครับ ก็อยู่ที่เขื่อนปากมูล เบิ่งครับพี่น้องครับ เขื่อนปากมูลนะครับผม นี่ครับ ฝั่งนู้นเขาก็สิหาปลากันนะครับ ก็สิย่างมาฝั่ง ลมเย็นดีมากเลย สกปรกแล้ว เห็นบ่
เบิ่งติละปลาเนี่ย ปลาน้อย
นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีหยังเกาะ ฝายกั้นน้ำ ของกั้นน้ำบ่ ผมก็บ่ฮู้คือกัน น้ำนะครับ ก็จะแบบทางลุ่มก็จะเป็นเรือ
เจ้าก็สิเปิด
ปลา ปลาก็จะขึ้นมาอีก เมื่อขึ้นมาถึงมาวางไข่มันก็บ่ได้ขึ้น ปลาแม่น้ำโขงจะขึ้นมาแม่น้ำมูลนะครับ
เบิ่งติละพุ้นละบักหลายหนึ่งอยู่นำหิม
ใช่ เห็นบ่ๆ
นี่นั่นปลาน้อย
ปลาน้อยๆ มันหลายอยู่ดอก
บ่ มันหลายนะ มันอยู่หิม มันสิขึ้นมาเล่น อุ้ย เบิ่งติละนั่น ลูกปลาลูกคอกพุ้น เห็นอยู่บ่นั่น ลูกปลาลูกคอกหั่น เห็นบ่ ฟูๆ บักหลาย
ลองซูมดูเบิ่ง เบิ่ง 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 ลมแฮง นี่เราก็อยู่ที่
เขื่อนปากมูล
เขื่อนปากมูล บ่เคยเห็น แม่ออกค้ำบ่เคยมา เคยมาบ่
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ มันก็จะเป็นประตูน้ำ
เขาปั่นไฟ ปั่นไฟเอาไว้นะ ยาม
เป็นประตูน้ำบ่ครับ ข้างล่างเขาก็สิหาปลากันเนาะครับเนาะ โอ้ ลมเย็นดี บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องครับ พุ้นนะ ไฟช็อตได้อยู่หัว
ก็บ่ไกลตัวเนาะ มันจากเดียว
<laughs> เป็นยังไงครับ โอ้ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำแย่เข้า อันนี้คือแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลครับ เมื่อกี้เข้ามาแต่แม่น้ำโขง เมื่อกี้เข้ามาแต่น้ำโขง
ใหญ่แท้แม่น้ำมูล
ฮะ
อยู่นี่คือใหญ่
ใหญ่อยู่เนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเขาหาไปซื้อปลามากินดูนะ
อันนี้เขาก็ปล่อยไปแม่น้ำ
ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ด้วยครับเด้อ ช่องแม่ออกค้ำนะครับผม
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
จะไปซื้อปลาใช่ไหม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สิไปซื้อปลาก่อนครับพี่น้อง ลมแฮงครับ ไป